โอ้นี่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  โอ้ได้หอดแมงดาวันนี้ คักขนาดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมาสอนสักข่าวเดียวครับ กุ้งหอยปูปลามีครบเลยครับพี่น้อง นี่อู้มามามาเก็บกันพี่น้อง อู้ย เบิ่งครับพี่น้อง เออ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  กุ้งนี่พี่น้องโอ้ย จนมีกามเนาะครับใหญ่แฮง ตัวแบบใหญ่พี่น้อง อุ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าเนาะครับ วันนี้ก็สิพามาสอนครับพี่น้องสอนกุ้งครับ สอนน้ำน้ำโดมบ้านเฮานี่นะครับ นี่ครับน้ำก็มาสอนเบิ่งเนาะครับว่าสิมีกุ้งบ่ครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง มีแต่เห็ดตาย โอ้นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ยกุ้งใหญ่ครับ โอ้ยนี่นี่นี่ ปูครับ ใบใหม่ลายขนาดพี่น้อง เบิดแล้วล่ะคือพี่น้อง แมงดาพี่น้อง ใส่ละหมุนลงแล้วมาเบิ้งพี่มาเบิ้งพี่ ใส่ละพี่น้อง อ่าคือจะเห็นหมุนลง แมงดาตัวบักใหญ่นึงครับ โอ้นี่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  โอ้ได้หอดแมงดาวันนี้ คักขนาดพี่น้อง หอยจูบก็มีครับ หอยสองหน่วยเลย โอ้บาทนี่ได้แมงดาเนาะพี่น้อง คักขนาด มาเบิ่งครับพี่น้อง นี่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  นี่พี่น้อง ปลาครับนี่ โอ้ยจับยากขนาดมัน อืมโอ้ปลาลดหรือปลาหลาดนี่พี่น้อง นี่แหละครับ นี่ครับพี่น้องตักเอาอยู่ในเหอะนี่ว่าไงนี่ครับ โอ้ยตักเอาสามสี่เทื่อเลย ยังได้คือเก่าครับเบิ่งดิล่ะครับโอ้เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งใหม่เนาะครับ เก็บก่อนครับพี่น้อง อืมคักขนาดกุ้ง เบิ่งนะครับพี่น้อง สิสอนให้เบิ่งในหนีเลยล่ะครับว่าหันนี่ ส่วนส่วนเอาครับข้าวเดียว เบิ่งที่ละพี่น้องนี่ นี่ว่าเทียที่สี่แล้วครับผมสวนเอาอยู่ในนี่มองเดียวนี่ โอ้ติ่นดงเดงดงเดงอยู่ นี่โอ้ย เบิ่งโตกุ้งพี่น้องโอ้ เอาอีกจักรอบเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่บ่ โอ้ยังมีอยู่ครับนี่ เบิ่งที่ละครับเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ โอ้ตัวบ่หน่อยเด้อนี่ครับ สอนแต่หมองเก่านี่ท่านได้ไปใส่พี่น้อง เบิ่งตัวกุ้งครับอุ้ย นี่ครับพี่น้องมาสอนสักข่าวเดียวครับ กุ้งหอยปูปลามีครบเลยครับพี่น้อง หมองเดียวพี่น้องท่านได้ไปใส่อยู่ ว่าแต่สิเบิดสอนขึ้นมาก็มีคือเก่า มองเดียวอีหลีพี่น้องท่านได้ไปใส่อยู่ นี่ครับ มานขนาด อุ้ยพี่น้อง อุ้ยได้แมงดาอีกแล้ว นี่ตัวที่สองครับ โอ้ตัวดำๆเนาะครับนี่ แล้วจะมีกุ้งมั้เนาะ โอ้ยสองมันนั่งสีก็มีแมงดาพี่น้องนี่ โอ้คักขนาด โอ้พี่น้องนี่นี่ ไต่ค้อนลงหันนี่ครับมีหอดปลาลดป่ะนี่ อืม อืม นี่พี่น้องอุ้ยโตกุ เบิ่งได้แล้วครับนี่อุ้ยยางใหญ่เลย นี่นี่ปลาลดอีกแล้วครับ ปูก็มีครับกุ้งหอยปูปลามีเบิดครับ สมบูรณ์ขนาดเนาะพี่น้อง กุ้งก็ตัวอยู่ปักใหญ่นึงครับนี่อู้ดำหมึกอยู่ อุ้ยปลารดอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งกุ้งตัวนี้ อุ้ย สนอยู่จังไดล่ะนี่อู้มามามาเก็บกันพี่น้อง อู้ย เบิ่งครับพี่น้อง เออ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  กุ้งนี่พี่น้องโอ้ย จนมีกามเนาะครับใหญ่แฮง กุ้งหนีบมือจ่อย บู อู้มีอยู่พี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่ก็มี เต็นดงเดงดงเดงเลยไปเก็บใส่หม้อกันครับ นี่โอ้ดินแดวๆเลยพี่น้อง อยู่น้ำเหอะเนาะกุ้งก็ได้ สอนเข้าไปน้ำเหอะพี่น้อง ส่วนส่วนเข้าไปเบิ่ง อืม พี่น้องมาเบิ่งครับ ดินแดวแดวเลย ใส่ละหมอ โอ้ ปู นี่พี่น้องโอ้ย เก็บเก็บเหอะออกก่อนเนาะครับ อืม นี่ครับตัวกุ้งโอ้ย โอ้ยพี่น้อง โอ้ย มาเบิ่ง ตัวแบบใหญ่พี่น้อง โอ้ย พี่ เบิ่งตัวกุ้งพี่น้องโอ้ย อุ้ยอุ้ยพี่น้องแมงดาอีกแล้ว โอ้ย ได้แมงดา ตัวที่สามแล้วครับมื้อนี้ คักขนาด อุ้ยอุ้ย มีหอดปลาบัดนี้ปลากั่งเลยนี่พี่น้อง อืมคล้ายๆปลาคอเนาะครับ อืม โอ้ได้หอดปลาคอมันมาแห้งพี่น้องโอ้ปลากังพี่น้อง ครับพี่น้องก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องวันนี้โอ้ย มานแห้งครับนี่ มีเบิดสุอย่างครับ กุ้งหอยปูปลาแมงดาก็มีครับได้แมงดาสามตัวครับพี่น้อง กุ้งเฮาบู๊มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะปลาตัวหนึ่ง ปลารสปลาหลาดปลานี่ครับ ครับกับมานอยู่เนาะครับมื้อนี้พี่น้อง ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ